คุณท่าน
นี่ ไอ้ยาวมันไม่รู้
ครับ
แล้วเองล่ะ
คือผม
ฮะ
คือผม
เองอย่าบอกนะ
เฮ้ย ผมอะไร
ผมสั้นจะไปทำใครเขาได้
อะไรวะ
มึงพากูไปเปลี่ยนชื่อวะ
อืม
อ๋อชื่อสั้น
เสียชาติมึงอะเสียชาติเกิด
ไม่ได้เรื่องเลยสักคนหนึ่ง ตาเล็ก ตาเล็กพอจะรู้ไหมลูก ว่าใคร ที่เป็นพ่อของเด็กในท้องแพรวพันธุ์ พ่อเล็กรู้ไหมลูก
นี่คุณหญิง
ผมไม่รู้ครับคุณแม่
ไม่ถามลูกทำไม ก็มันใจง่ายแบบนี้ นู่นไปท้องคนนอกบ้านหรือเปล่าไม่รู้ ตัวซวยในบ้านกูคนเดียวทุกคนเขาเดือดร้อนหมด ไอ้
คุณพี่ ไปตบมันทำไมมันกำลังท้องอยู่
นี่ เอ้า ก็นี่ไง ถ้ามันไปท้องที่อื่นไม่ใช่บ้านฉันฉันไม่ตบมันหรอกมันทำให้บ้านฉันต้องมีรอยมลทิน
คุณพี่
ใครรู้เนี่ยอายใครที่หน้าเขา
ค่อยๆถามมันก่อนก็ได้
อีแพรวพลัน
นี่
กูเสียใจเลยนะ ที่เมียกูมึงเข้ามาเลี้ยง
คุณพี่
แล้วมึงกับแม่มึงก็ไม่ต่างกันเลย ใจง่ายเหมือนกัน
นี่
แม่มึงกับมึงเนี่ย ไม่เคยทำให้กูสบายใจแม้แต่เรื่องเดียว
พูดอะไรเนี่ย
มาอยู่บ้านกูก็ท้องคาบ้าน มึงบอกมานะ ว่าใครทำมึงท้อง
บอกคุณลุงไว้สิแล้ว
คุณพี่
มึงบอกกูมาว่าใครเป็นผัวมึง
เราบอกคุณลุงไม่ได้หรอกค่ะ
นี่
ทำไมฮะ ผัวมึงเป็นเทวดาบนชั้นฟ้าหรือไงบอกไม่ได้มึงบอกแล้วว่าคนนอกบ้านหรือคนในบ้านทำมึงท้อง